โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับเข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์บิ๊กแมตช์พี่เจโลกเกมเวลา 01:45 นะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในกลุ่ม I นอร์เวย์ทีมจ่าฝูงนะครับจะเปิดบ้านเจออิตาลีที่ลงเล่นเป็นนัดแรกครับนอร์เวย์มี 6 แต้มจากการชนะ 2 นัดรวดเกมล่าสุดบุกชนะอิสราเอลมา 4-2 นะครับสตาร์โซบัคเคนกุนซือดาวดังมากันครบนะครับเกมรับยูเลียน รีเยอร์สันคริสโตเฟอร์อาเยอร์นะครับตรงกลางมีซันเดอร์เบอร์เก้มอร์เทนทอสบี้และจอมทัพมาตินโอเดกาจากอาร์เซนอลนะครับแนวรุกมีตัวเลือกเพียบครับสแตนลาเซนอเล็กซานเดอร์โซลอตจากแอตมาดริดแล้วก็แน่นอนหน้าเป้าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับจากแมนซิตี้ครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่อิตาลีของเลโอเซโนสปาเลติจะลงเล่นเป็นนัดแรกในรอบคัดเลือกนะครับเกมล่าสุดคือเนชั่นลีกรอบ 8 ทีมเสมอเยอรมัน 3-3 ต้องตกรอบ 8 ทีมด้วยประตูรวม 4-5 นะครับดาวดังก็มาครบนะครับประตูดอนนารุมม่าครับทริปเปิลแชมป์กับเปเชมานะครับที่เหลือเกมรับบาสโตนี่กัตติดิลอเรนโซดิมาโกมาหมดตรงกลางนิโคโลบาเลล่าดาวิเดฟรตเตซี่ซันโดโตรนาลีนะครับแนวรุกจาโคโมลาสปาโดรีมอยส์คีนมาเตโอเรเตกีครับเชิญหนล่าสุดคือยูโร 2016 รอบคัดเลือกนะครับปรากฏว่าอิตาลีเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-1 เกมเยือนบุกชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองฝั่ง สูสีมากนะครับคือมองเสมอไหนเสมอกันครับอิตาลีอาจจะดูชื่อเป็นทีม big name กว่าแต่ว่านอร์เวย์ช่วงหลังพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับการที่อิตาลีจะบุกชนะนอร์เวย์ชุดนี้ไม่ง่ายอิตาลีมีปัญหาเรื่องกองหน้าด้วยนะครับขาดตัวจบสกอร์เฉียบคมครับหน้าวัดใจนอร์เวย์ในบ้านพี่เจตมองว่าเกมนี้ไม่แพ้แน่ครับไม่เสมอก็ชนะนะครับให้เชียร์ทีมชาตินอร์เวย์เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย